เอาละครับวันนี้นะครับผมนะฮะจะมาเปิดไพ่พรหมญาณนะฮะ เช็คผืนดวงนะฮะ ดวงเมืองไทยนะครับถึงสถานการณ์ครั้งนี้ระหว่างไทยและกัมพูชาว่าผลมันจะเป็นอย่างไรสถานการณ์มันจะเป็นอย่างไรต่อไป ไทยเราจะสามารถปกป้องพื้นดิน ที่ดินของไทยเราให้ดำรงคงไว้ซึ่งอธิปไตย ได้หรือไม่นะครับเรามาเช็คกันนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้เป็นแค่ดูภาพรวมนะครับ เราลองให้พลังงานของไพ่สื่อ ภายในสิบสองใบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า อาจารย์นะสิบสองใบ ขออนุญาตนะครับจับสิบสองใบนี้บอกเรื่องราวของประเทศไทย ใบแรกนะฮะเจ้าชะตานะพญาสุขีพเห็นไหมฮะ เป็นตราครุฑเปรียบเสมือน ทางการแล้วระหว่างประเทศนั่นเองนะครับถือดาบนะฮะ พร้อมที่จะสู้รบนะฮะ เมื่อศัตรูเข้ามาพร้อมที่จะเชือดนะฮะอันนี้คือไก่นะครับนะ เชือดไก่ให้ลิงดูนั่นเองนะเพราะว่าเอ่อถ้าเกิดมีศัตรูเข้ามาแน่นอนครับ และก็เกิดการลุกล้ำเข้ามาไทยเราไม่ปล่อยไว้แน่นอนครับนะพร้อมที่จะ ตั้งรบ ปรบมือแน่นอนฮะแล้วดวงเมืองนะครับพระเกศมงคลนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะคู่บ้านคู่เมืองนะ ศาสนาของเรานะฮะเป็นศาสนาที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับพระพุทธธรรมพระสงฆ์นะฮะพระศรีรัตนตรัยนะฮะ ดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุ้มภัยนะฮะของประเทศไทยเราเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆเพราะฉะนั้นนะผมเชื่อได้เลยว่านะฮะเนี่ย นะไทยเรานะฮะทุกคนนะครับคนไทยเราอ่ะช่วยกันสวดมนต์ช่วยกันภาวนาทำความดีครับประเทศชาตินะครับชาตินะฮะ ทุกคนนะครับรักชาตินะครับแล้วก็การปฏิบัตินะการสวดมนต์นะฮะจะส่งผลนะฮะช่วยชาติได้มากๆเลยนะครับพวกเราทุกคนและก็รวมไปถึงประเทศไทยเราเนี่ย เป็นศาสนาพุทธนะฮะคือการปฏิบัตินะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะท่านเชื่อเลยว่าเราจะก้าวผ่านพ้นวิกฤตไปได้แน่นอนครับนะ เพราะว่ามีอะไรนี่นะฮะพระอรุณเทพบุตรคือการขี่ม้าขาวนะฮะชัยชนะนะครับเนี่ย ข้าศึกนะฮะพร้อมชัยชนะนะฮะไม่ต้องกลัวเกรงนะครับนะแต่แล้วก็ได้รับข่าวดีแน่นอนครับเนี่ยหลักฐานบ้านช่องก็คือเทพธิดาพระจันทร์ก็คือเป็นมุมมองในเรื่องของความสำเร็จการได้รับข่าวดี การเฉลิมฉลองนะครับอันนี้มองเห็นได้ชัดเลยว่าประเทศไทยเรา ชัยชนะแน่นอนสามารถที่จะคุมสถานการณ์สามารถที่จะเอา ธงนะฮะปักดินแดนของเรารักษาผลประโยชน์ดินแดนของไทยไว้ได้แน่นอนครับนะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนี่พระแม่ธรณีก็ขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยพระแม่ธรณีคือความรากฐานที่มั่นคงและก็เกี่ยวกับเรื่องของการชัยชนะด้วยเปรียบเสมือนคำว่าชัยชนะศึกนะฮะรบครั้งไหนชนะครั้งนั้นนะฮะ แน่นอนฮะ เทพพระอังคารก็คือนักรบกล้าหาญชาญชัยแต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังไว้นะครับก็คือเรื่องของภัยพิบัติก็คือพระทักษะแปลว่าแพะรับบาปก็หมายถึงว่า ฝ่ายตรงข้ามนะฮะ กัมพูชาเขมรเนี่ยนะฮะ เขาจะโบยไทยเราครับ อ่าจะจะโบยปัญหาจะโบย อะไรเสียหายให้กับไทยเราได้รับผิดชอบนะฮะเช่น ไปลุกล้ำเขาก่อนไปโจมตีเขาก่อนอะไรประมาณนี้แน่นอนครับนะต้องระวังไว้ตรงนี้นะฮะแล้วสิ่งที่ต้องระวังคือศัตรูอุปสรรคก็คือเรื่องของนี่นะฮะ เรื่องของไพ่ก็คือขุนแผนกระนำพิมพิลาไลยก็หมายถึงวาทศิลป์การใช้วาทศิลป์ แล้วมาตกอุปสรรคก็แสดงว่าต้องระมัดระวังคำพูดคำจาที่ ไม่เป็นคำพูดไม่มีสัจจะนะฮะสองก็คือ ระวังการยั่วยุของเขาสามก็คือนะฮะในเรื่องของการแบบ ให้ เชื่อให้พูดเป่าหูให้หลงเชื่อนะฮะจากฝ่ายตรงข้ามให้กับ ประเทศอื่นๆนะครับให้มองในภาพของประเทศไทยไม่ดีนะครับเขาก็จะจะไปใส่ร้ายนั่นเองนะฮะอันนี้คือเกี่ยวกับวาทศิลป์นะฮะที่ที่มันไม่ดีนะครับนะนะฮะ พระนารายณ์ทรงสุบรรณเนี่ยก็คือ อ่าเหมือนทหารนะครับเหมือนทหารตอนนี้กำลังเขาเรียกปักหลักนะฮะเฝ้าดูสถานการณ์ไม่ไปไหนนะฮะเนี่ยนอนดูสถานการณ์ไม่ให้ไม่ให้ใครนะฮะ เข้ามาได้ก็เหมือน ทหารกำลังซุ่มดูอยู่ก็นะฮะแล้วก็มีนะองค์พญานาคก็เปรียบเสมือนเกี่ยวกับเรื่องของอ่า พร้อมที่จะรบตลอดเวลาพร้อมที่จะ อ่า รบป้องกันชัยนะเมื่อมีศึกสงครามมาเนี่ย ก็พร้อมที่จะ ผจันประจันหน้าประจันบานได้เลยนะครับผมไม่ต้องกลัวนะฮะโดยภาพรวมผมมองว่าประเทศไทยเอาอยู่ครับนะ ไพ่อภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรขึ้นมานะครับเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของความรักที่ทรมาน ก็กำลังจะสื่อในเรื่องของเหตุการณ์ครั้งนี้เนาะที่สูญเสีย นะฮะวีรบุรุษนะครับของไทยเราไป หลายคนนะครับนะ แล้วก็อาจจะเกิดการสูญเสียอีกนะครับผมถ้าเกิดมีการประทะนะครับนะเพราะว่าเป็นไพ่แห่งการสูญเสียนะครับอืมแล้วมันจะมีเรื่องของกฎหมายเข้ามานะครับเทพบุตรยุติธรรมเกี่ยวกับเรื่องของตาช่างนะ มันจะมีเรื่องของกฎหมายครั้งนี้นะฮะ อาจจะต้องมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวพันนะครับในการคุมเข้ม ในการบังคับใช้นะฮะ ที่การรบครั้งนี้ซึ่งมัน ผิดหลัก สากลนะครับ อือหือมันจะต้อง จัดการนะครับเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ พระ อสุรินราหูเกี่ยวกับเรื่องของการ แอบแฝงคิด นะฮะ ไม่ซื่อนะครับแล้วก็ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะ กัมพูชาเนี่ยเชื่อถือไม่ได้แน่นอนครับอือฮึ แต่ไม่ต้องกลัวนะฮะพระพรหมฤาษีนะครับเทพเทวดานะครับของไทยนะฮะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็จะปกปักรักษาประเทศไทยให้ก้าวผ่านพ้น ไปได้นะด้วยพุทธคุณนะครับด้วยอำนาจของ เอ่อ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะฮะเทพเทวดาที่ของไทยเรามีช้านานนะครับ สถาบันนะฮะ และก็พื้นแผ่นดินไทยยังไงเราจะต้องยังอยู่ครับ ก็ทุกคนนะฮะเป็นกำลังใจให้กับ คนไทยแล้วก็นักรบ นะฮะ ทุก ทุกคนนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจ มีใครที่อยากจะช่วยเหลือ อ่าส่งกำลังทั้งแรงกายแรงใจหรือ อาหารหรือเกี่ยวกับเรื่องของ ทุนต่างๆนะฮะสามารถก็ไปร่วมบริจาคกับมูลนิธิต่างๆได้เนาะที่ กองเหล่าทัพได้เลยนะครับก็ผมก็เป็นกำลังใจให้ครับ